แทมแทมตอนน้องแมวน้ำผจญภัยบนโต๊ะเครื่องสำอาง กับโดเรมอน นี่จะอึบไปถึงไหน แงวแงก แงก
เจ็บเนี่ย
ทำไมไม่ให้พี่หยกเป็นแมวน้ำโดเรมอนเป็นโดเรมอน เอาไปเลย
มา
ตูมตูมตูม
วางใส่
อย่าอะไรไหนก้า
อย่าเลยดิกู
พี่เล่นท่าเองก็อยู่ยืนรออยู่
อาจารย์ เนี่ย อะแฮม
มาโชว์อะไรให้ดูว้ายช่วยด้วย
จบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว